สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน ครูขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ครูชื่อสุนิสาค่ะ ในปัจจุบันมีสิ่งอำนวยความสะดวกและนวัตกรรมต่างๆ มากมายเลยที่มนุษย์สร้างสรรค์ขึ้น ในการประดิษฐ์สิ่งอำนวยความสะดวกและนวัตกรรมต่างๆ นั้นเกิดขึ้นจากสมองของมนุษย์ สมองเป็นอวัยวะหนึ่งของระบบประสาท ซึ่งเป็นระบบที่มีความสำคัญ ระบบประสาทจะมีความสำคัญอย่างไร และประกอบไปด้วยอะไรบ้าง วันนี้จะได้ศึกษาจากบทเรียนนี้ค่ะ ก่อนที่เราจะเรียนกันในวันนี้ ครูมีคำถามที่จะทบทวนความรู้ของนักเรียนนะคะ ให้นักเรียนพิจารณาข้อความต่อไปนี้ว่าถูกหรือผิดคะ ข้อที่1นะคะ ระบบประสาทประกอบด้วยเซลล์ ข้อ2ค่ะ สมองอยู่ภายในกะโหลกศีรษะ ทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของร่างกาย ข้อ3 ข้อสุดท้ายค่ะ เซลล์ประสาทมีรูปร่างกลม แบน ไม่มีนิวเคลียส เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เรามาดูเฉลยกันค่ะ ข้อ1นะคะ ระบบประสาทประกอบด้วยเซลล์ ข้อนี้ถูกค่ะ ระบบอวัยวะทุกระบบไม่ว่าจะเป็นระบบไหนก็ตาม ต่างประกอบด้วยเซลล์ ข้อ2 สมองอยู่ภายในกะโหลกศีรษะ ทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของร่างกาย ข้อนี้ถูกค่ะ สมองบรรจุอยู่ในกะโหลกศีรษะ ทำหน้าที่ควบคุมอวัยวะต่างๆ ให้ทำงานได้ ข้อที่3 ข้อสุดท้ายค่ะ เซลล์ประสาทมีรูปร่างกลม แบน ไม่มีนิวเคลียส ข้อนี้ผิดค่ะ เพราะเซลล์ประสาทเป็นเซลล์ที่ไม่ได้มีรูปร่างกลม เพราะมีส่วนของเซลล์ยื่นออกมาจากตัวเซลล์ นอกจากนี้ยังเป็นเซลล์ที่มีนิวเคลียสค่ะ ต่อไปเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับส่วนประกอบของระบบประสาทกันเลยค่ะ ระบบประสาทของมนุษย์ประกอบด้วยสมอง ไขสันหลัง และเส้นประสาท โดยส่วนประกอบทั้งหมดนี้จะทำงานร่วมกันในการควบคุมการทำงานของอวัยวะทุกอวัยวะในร่างกาย รวมถึงการรับรู้และตอบสนองต่อสิ่งเร้า เช่น เมื่อเราได้กลิ่นอาหาร ร่างกายอาจตอบสนองโดยรู้สึกหิว เมื่อเราสัมผัสอากาศร้อน ร่างกายอาจตอบสนองโดยมีเหงื่อออก สมองและไขสันหลังประกอบไปด้วยหน่วยย่อยๆ ได้แก่เซลล์ประสาท ซึ่งมีจำนวนมากมายหลายพันล้านเซลล์เลยนะคะ เซลล์ประสาทจะมีรูปร่างไม่เหมือนกับเซลล์ทั่วไป เรามาดูรูปร่างและส่วนประกอบของเซลล์ประสาทกันเลยนะคะ เซลล์ประสาทประกอบด้วยตัวเซลล์ และส่วนที่ยื่นออกมาจากตัวเซลล์ที่เรียกว่าเส้นใยประสาท ส่วนที่เป็นตัวเซลล์ของเซลล์ประสาทประกอบด้วยไซโทพลาซึมและนิวเคลียส ส่วนเส้นใยประสาทมี2ชนิดคือเดนไดรต์และแอกซอน โดยเดนไดรต์จะทำหน้าที่รับกระแสประสาท และแอกซอนทำหน้าที่ส่งกระแสประสาท กระแสประสาทจะเคลื่อนที่จากเซลล์หนึ่งไปยังอีกเซลล์หนึ่งในรูปของสัญญาณทางไฟฟ้า คล้ายกับกระแสไฟฟ้าเคลื่อนที่ไปตามสายไฟ ระหว่างเซลล์ประสาทจะมีช่องว่างแคบๆ ซึ่งเมื่อกระแสประสาทเคลื่อนที่มาถึงบริเวณปลายแอกซอน จะไม่สามารถเคลื่อนที่ผ่านช่องแคบนี้ได้ ต้องอาศัยสารเคมีที่สร้างขึ้นจากปลายแอกซอน ไปกระตุ้นให้เกิดกระแสประสาทในเซลล์ถัดไป โดยขณะที่กระแสประสาทเคลื่อนที่มาถึงบริเวณปลายแอกซอน สารเคมีที่ปลายแอกซอนสร้างขึ้นนี้ จะแพร่ผ่านช่องว่างแคบๆ ไปยังปลายเดนไดรต์ของอีกเซลล์หนึ่ง จึงทำให้เกิดกระแสประสาทขึ้นได้ นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับกระแสประสาทไปแล้ว ต่อไปนักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับชนิดของเซลล์ประสาทกันค่ะ เซลล์ประสาทแบ่งออกตามหน้าที่ได้เป็น3ชนิด คือ เซลล์ประสาทรับความรู้สึก เซลล์ประสาทสั่งการ และเซลล์ประสาทประสานงานค่ะ เซลล์ประสาทรับความรู้สึกมีหน้าที่รับข้อมูลจากสิ่งเร้า เซลล์ประสาทสั่งการมีหน้าที่ส่งกระแสประสาทไปยังหน่วยปฏิบัติงานหรืออวัยวะต่างๆ เช่น กล้ามเนื้อที่แขนและขา เซลล์ประสาทประสานงานมีหน้าที่รับและส่งกระแสประสาทระหว่างเซลล์ประสาทรับความรู้สึกและเซลล์ประสาทสั่งการ ตอนนี้เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเซลล์ประสาทไปแล้ว ต่อไปเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับสมองและไขสันหลังกันค่ะ สมองและไขสันหลังเป็นศูนย์กลางการทำงานของอวัยวะทุกส่วนของร่างกาย จึงเรียกว่าระบบประสาทส่วนกลาง ส่วนเส้นประสาทที่อยู่นอกสมองและไขสันหลัง เราเรียกว่าระบบประสาทรอบนอกค่ะ เรามาเริ่มที่สมองกันก่อนนะคะ สมองอยู่ภายในกะโหลกศีรษะ มีน้ำหนักประมาณ 1.3 ถึง 1.4 กิโลกรัม สมองประกอบด้วยส่วนหลักๆ ได้แก่ ซีรีบัม ซีรีเบลลัม และก้านสมองค่ะ ซีรีบัมเป็นส่วนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของสมอง ทำหน้าที่เกี่ยวกับการจำ การคิด สติปัญญา การตัดสินใจ ความมีเหตุผล การพูด การเคลื่อนไหว การรับรู้และการตอบสนอง และอื่นๆค่ะ ซีรีเบลลัมทำหน้าที่เกี่ยวกับการควบคุมการทรงตัว และการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อต่างๆ ส่วนก้านสมองนะคะ ทำหน้าที่ควบคุมการหายใจ การเต้นของหัวใจ ความรู้สึกร้อนหนาว และอุณหภูมิของร่างกายค่ะ นักเรียนก็ได้ทราบหน้าที่ของสมองส่วนต่างๆไปแล้ว นักเรียนจะเห็นได้ว่าสมองมีความสำคัญต่อร่างกายมาก เพราะเป็นศูนย์กลางการควบคุมการทำงานของร่างกายทุกส่วน ครูอยากจะตรวจสอบความเข้าใจของนักเรียน โดยอยากจะให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ค่ะ ถ้าผู้ขับขี่หรือผู้ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์โดยไม่สวมหมวกนิรภัย แล้วเกิดอุบัติเหตุทำให้เกิดอันตรายต่อสมอง จะส่งผลต่อการทำงานของร่างกายอย่างไรคะ คำตอบค่ะ ถ้าไม่สวมหมวกนิรภัยแล้วเกิดอุบัติเหตุต่อสมอง อาจทำให้การควบคุมการทำงานบางอย่างของร่างกายสูญเสียไป หรืออาจถึงแก่ชีวิตได้ ขึ้นอยู่กับว่าอุบัติเหตุนั้นทำอันตรายกับสมองส่วนใด เช่น ถ้าเกิดอันตรายกับสมองส่วนซีรีเบลลัม การควบคุมการทรงตัวและการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อต่างๆจะเสียไป หรือถ้าเกิดอันตรายต่อก้านสมอง ซึ่งควบคุมการหายใจและการเต้นของหัวใจ อาจถึงแก่ความตายได้ จากการศึกษาพบว่าอุบัติเหตุทางถนน80%มีสาเหตุจากรถจักรยานยนต์ ในจำนวนนี้พบว่าผู้บาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตเกือบ90%เป็นผู้ที่ไม่สวมหมวกนิรภัยค่ะ นอกจากนี้กลุ่มเด็กที่อายุต่ำกว่า 15 ปี มีสถิติศีรษะกระแทกพื้นสูงถึงปีละกว่า 5,000 รายค่ะ ดังนั้นการสวมหมวกนิรภัยจึงเป็นวิธีการหนึ่งที่ทำให้เกิดความปลอดภัยต่อสมอง เป็นการช่วยลดการบาดเจ็บ พิการ และเสียชีวิต จากการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนค่ะ นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับสมองไปแล้ว ต่อไปเป็นไขสันหลังค่ะ ไขสันหลังเป็นส่วนที่ต่อจากก้านสมองตามแนวยาวภายในช่องของกระดูกสันหลัง หน้าที่หลักของไขสันหลังคือ เชื่อมต่อการทำงานระหว่างสมองและเส้นประสาท โดยรับสัญญาณจากสมองส่งต่อไปยังเส้นประสาท และส่งสัญญาณจากเส้นประสาทไปยังสมอง นอกจากนี้ไขสันหลังยังทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางควบคุมการตอบสนองอย่างทันทีทันใดของร่างกาย เส้นประสาทเป็นส่วนที่ยื่นออกมาจากสมองและไขสันหลัง และเชื่อมไปยังอวัยวะต่างๆของร่างกาย เส้นประสาทประกอบด้วยมัดของเส้นใยประสาทหลายๆมัด ทำหน้าที่รับกระแสประสาทจากสมองและไขสันหลัง ส่งไปยังอวัยวะต่างๆของร่างกาย และรับข้อมูลจากอวัยวะต่างๆ แล้วส่งไปยังสมองและไขสันหลัง เมื่อมีสิ่งเร้า เช่น แสง เสียง สารเคมี การสัมผัส มากระตุ้นหน่วยรับความรู้สึกตามอวัยวะรับความรู้สึกของร่างกาย เช่น ตา หู จมูก ลิ้น ผิวกาย อาจทำให้ร่างกายแสดงปฏิกิริยาตอบสนองอย่างใดอย่างหนึ่งออกมา ครูจะให้นักเรียนศึกษาปฏิกิริยาการตอบสนองของร่างกายเมื่อถูกเคาะบริเวณหัวเข่า ซึ่งมีวิธีการดังนี้ค่ะ ให้จับคู่กันโดยให้คนหนึ่งนั่งห้อยขาทั้งสองข้างโดยเท้าไม่แตะพื้น และทำตัวให้สบาย จากนั้นให้อีกคนหนึ่งที่ยืนอยู่ด้านข้างใช้ค้อนยางเคาะเบาๆ 2-3 ครั้งที่บริเวณใต้หัวเข่า และให้นักเรียนสังเกตการตอบสนองที่เกิดขึ้น เมื่อเราใช้ค้อนยางเคาะบริเวณใต้หัวเข่า คนที่ถูกเคาะจะกระตุกขาขึ้น การตอบสนองนี้จะเกิดขึ้นอย่างทันทีทันใด โดยไม่มีการคิดล่วงหน้ามาก่อน การกระตุกขานี้เกิดจากปฏิกิริยารีเฟล็กซ์ ปฏิกิริยารีเฟล็กซ์คืออะไร แล้วเกิดขึ้นได้อย่างไร เรามาหาคำตอบจากคลิปวิดีทัศน์นี้ค่ะ
การตอบสนองต่อสิ่งเร้าอย่างทันทีทันใด โดยไม่ทันได้คิด หรือวางแผนล่วงหน้ามาก่อน เรียกว่า ปฏิกิริยารีเฟล็กซ์ เช่น การกระตุกขาไปข้างหน้า เมื่อใช้ค้อนเคาะบริเวณใต้หัวเข่า เมื่อใช้ค้อนยางเคาะบริเวณใต้หัวเข่า หน่วยรับความรู้สึกที่อยู่บริเวณกล้ามเนื้อ จะส่งกระแสประสาท ผ่านเซลล์ประสาทรับความรู้สึกไปยังไขสันหลัง เซลล์ประสาทสั่งการจะนำคำสั่งจากไขสันหลัง ในรูปของกระแสประสาท ไปกระตุ้นให้กล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้าหดตัว ขณะเดียวกัน เซลล์ประสาทรับความรู้สึก จะส่งกระแสประสาทผ่านเซลล์ประสาทประสานงานไปยังเซลล์ประสาทสั่งการ เพื่อยับยั้งการหดตัวของกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง ซึ่งจะทำให้กล้ามเนื้อส่วนนี้คลายตัว เป็นผลให้เกิดการกระตุกขาไปข้างหน้า ปฏิกิริยารีเฟล็กซ์ควบคุมโดยไขสันหลัง ไม่ผ่านสมอง
นักเรียนคงเข้าใจการเกิดปฏิกิริยารีเฟล็กซ์แล้ว ครูมีคำถามให้นักเรียนช่วยกันตอบนะคะ คำถามข้อ 1 ค่ะ เมื่อจับวัตถุร้อน นักเรียนจะชักมือออกทันที ปฏิกิริยาตอบสนองโดยการชักมือออก เป็นปฏิกิริยารีเฟล็กซ์หรือไม่ เพราะเหตุใดคะ คำตอบนะคะ ปฏิกิริยาการตอบสนองโดยการชักมือเป็นปฏิกิริยารีเฟล็กซ์ เพราะเป็นการตอบสนองอย่างทันทีทันใด โดยไม่มีการคิดล่วงหน้า ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ ข้อ 2 ค่ะ ปฏิกิริยารีเฟล็กซ์มีประโยชน์ต่อมนุษย์อย่างไร คำตอบค่ะ ปฏิกิริยารีเฟล็กซ์มีประโยชน์ คือช่วยป้องกันและหลีกเลี่ยงอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับร่างกาย จากที่นักเรียนช่วยกันตอบคำถาม นักเรียนจะเห็นได้ว่า ประโยชน์ของปฏิกิริยารีเฟล็กซ์คือ ช่วยป้องกันและหลีกเลี่ยงอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับร่างกาย เช่น เมื่อเดินไปเหยียบหนาม นักเรียนจะชักเท้าออกทันทีก่อนที่จะรู้สึกเจ็บ และรู้สึกว่ามีอะไรมาตำที่เท้า การชักเท้าออกทันทีเป็นปฏิกิริยารีเฟล็กซ์ถูกสั่งการโดยไขสันหลังเท่านั้น แต่การรับรู้หลังจากนั้น เช่น ความเจ็บปวด และรู้ว่ามีอะไรมาตำที่เท้า เป็นผลจากกระแสประสาทเคลื่อนที่จากไขสันหลัง ส่งต่อไปยังสมอง สมองจะแปลความหมายเป็นการรับรู้ต่อสิ่งเร้านั้นๆ ปฏิกิริยารีเฟล็กซ์เป็นการตอบสนองที่เกิดขึ้นอย่างทันทีทันใด ช่วยให้เรารอดพ้นจากอันตรายที่จะเกิดขึ้นได้ นักเรียนสามารถทดสอบความสามารถในการตอบสนองได้จากกิจกรรมเรื่องนักเรียนตอบสนองได้ดีแค่ไหน วิธีดำเนินกิจกรรมมีดังนี้ค่ะ ให้คนหนึ่งจับเหรียญบาทเหนือหลังมือของอีกคนหนึ่งประมาณ 20 เซนติเมตร โดยกำหนดกติกาว่าเมื่อคนที่จับเหรียญปล่อยเหรียญลงมา อีกคนหนึ่งต้องชักมือออกไม่ให้เหรียญกระทบมือ ปล่อยเหรียญทันทีโดยไม่ให้อีกคนหนึ่งรู้ตัว แล้วสังเกตว่าหลบเหรียญได้หรือไม่ บันทึกผล ทำซ้ำ 5 ครั้ง บันทึกจำนวนครั้งที่หลบเหรียญได้ เป็นยังไงบ้างคะ นักเรียนหลบเหรียญได้กี่ครั้งคะ นักเรียนแต่ละคนอาจจะหลบเหรียญได้ไม่เท่ากัน นักเรียนคิดว่าความสามารถในการหลบเหรียญขึ้นอยู่กับอะไรบ้างคะ ความสามารถในการหลบเหรียญจะขึ้นอยู่กับความสามารถในการรับรู้ของอวัยวะรับความรู้สึก เช่น ตา และประสิทธิภาพในการทำงานร่วมกันระหว่างกล้ามเนื้อกับระบบประสาท บุคคลที่มีประสิทธิภาพในการตอบสนองอย่างรวดเร็ว จะสามารถหลีกเลี่ยงภัยต่างๆ ที่เกิดขึ้นได้ดีกว่าบุคคลที่มีการตอบสนองช้า ความสามารถในการตอบสนองนักเรียนสามารถฝึกฝนให้เร็วขึ้นได้นะคะ โดยการทำซ้ำๆหรือฝึกฝนเป็นเวลานาน ดังนั้นนักเรียนจึงควรฝึกสภาพร่างกายให้มีความคล่องแคล่วว่องไว และหลีกเลี่ยงสิ่งที่จะลดประสิทธิภาพในการทำงานของระบบประสาท เช่น ไม่เสพสารเสพติดทุกชนิด หรือดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และหลีกเลี่ยงความเครียดค่ะ ระบบประสาทเป็นระบบที่มีความสำคัญมาก เพราะเป็นระบบที่ควบคุมการทำงานของอวัยวะทุกระบบของร่างกาย ดังนั้นเราจึงควรดูแลรักษาระบบประสาทให้ทำหน้าที่อย่างเป็นปกติ โดยระมัดระวังไม่ให้เกิดการกระทบกระเทือน หรืออันตรายบริเวณศีรษะและกระดูกสันหลัง ป้องกันโรคที่เกิดกับสมอง เช่น โรคสมองอักเสบโดยการฉีดวัคซีนป้องกันโรค หลีกเลี่ยงการใช้สารเสพติดและสารที่มีผลกระทบต่อการทำงานของระบบประสาท เช่น สารเสพติดประเภทแอมเฟตามีน โคเคน ซึ่งเป็นสารที่กระตุ้นให้เซลล์ประสาทปล่อยสารเคมีบริเวณปลายแอกซอนออกมามาก ทำให้ร่างกายเกิดการตื่นตัว หัวใจเต้นเร็ว ความดันเลือดสูง แต่เมื่อหมดฤทธิ์ยาจะทำให้ร่างกายอ่อนเพลีย การตัดสินใจช้าและผิดพลาด หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ทำให้ประสิทธิภาพการทำงานของระบบประสาทส่วนกลางลดลง โดยจะทำให้เกิดอาการง่วงนอน หรือควบคุมอาการไม่ได้ และยังมีผลต่อการทำงานของสมองส่วนซีรีเบลลัม ทำให้การทรงตัวเสียสมดุล ซึ่งถ้าดื่มในปริมาณมากและเป็นประจำ จะมีผลทำให้เซลล์ประสาทลดจำนวนลง เพราะเซลล์ประสาทบางส่วนในสมองตาย ทำให้เป็นโรคสมองฝ่อ ความเครียดที่สะสมเป็นเวลานาน อาจมีผลทำให้ความจำและสติปัญญาลดลง จึงควรหาทางผ่อนคลายด้วยวิธีการต่างๆ เช่น พักผ่อนให้เพียงพอ การออกกำลังกาย การนั่งสมาธิ การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย จะทำให้ระบบประสาททำงานได้ตามปกติ มาถึงตอนท้ายของบทเรียน เรามาสรุปสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันนะคะ ระบบประสาทประกอบด้วยสมอง ไขสันหลัง และเส้นประสาท สมองทำหน้าที่เช่น การจำ การคิด การพูด การเคลื่อนไหว การรับรู้ และการตอบสนองต่อสิ่งเร้า ไขสันหลังทำหน้าที่เชื่อมต่อการทำงานระหว่างสมองและเส้นประสาท เส้นประสาททำหน้าที่รับและส่งกระแสประสาท ระบบประสาททำหน้าที่ควบคุมการทำงานของอวัยวะต่างๆ ทุกระบบของร่างกาย จึงเป็นระบบที่มีความสำคัญมาก ดังนั้นนักเรียนอย่าลืมดูแลรักษาระบบประสาทให้ทำหน้าที่อย่างเป็นปกตินะคะ สำหรับบทเรียนในวันนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ